ฮอตฮิตของจริงจ้ากับคันนี้นะคะ Mazda CX-8 นะคะ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะลูกค้าเป็นรุ่นท็อปสุดเบนซินนั่นเอง วันนี้การมาบอกเลยว่าราคาป้ายแดงแพงมากลูกค้าไม่ถูกเลยนะ นี่การขึ้นให้ดูเลยนะคะ เกือบ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ถ้าซื้อคันนี้นะ การบอกเลยว่าลดลงไปเกือบ หนึ่ง ล้านบาท มาดูว่าออปชันอะไรน่าใช้มาดูเลย คันนี้นะคะ Mazda CX-8 ที่ทุกคนตามหานั่นเอง สีเทาดำสุดหรูมากๆนะคะ วันนี้การหามาให้ได้แล้ว หายากมากๆนะคะ เบาะสีน้ำตาลดำมี memory seat สองตำแหน่งปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ นี่เลยออปชั่นดีมากนะคะ สวยมากภายใน และการแบบว่าอยากให้ดูเลยนะคะ หน้าจอ touch screen ด้วยนะลูกค้า สามารถ touch screen แล้วก็ปรับปุ่มได้เลย เกียร์ไม่ต้องพูดถึง ออโต้แน่นอนนะคะ แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ เบรกมือเบรกโฮคือครบมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยจริงอ่าไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวการจะมาโชว์ book service เลย บอกเลยว่าเข้าศูนย์แบบเป๊ะมากนะคะ และการนะคะอยากจะโชว์แถวที่สองเลย สวยมากลูกค้าเบาะขึ้นแบบว่าดีไซน์แบบทรงสวยจริงอะ่ะโอ้นี่ใครแบบว่าอยากได้อ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะ ไม่มีแบรนด์ไหนทำนะคะ แล้วก็มีอุ่นเบาะด้วยแถวที่สอง โอ้โห ออปชั่นคือเกินเบอร์จริงๆนะ ต้องบอกจริงว่าน่าใช้และฝาท้ายไฟฟ้าด้วยจ้า ใครที่ยังไม่เคยดู CX-8 นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่ใหญ่ของ Mazda นั่นเองนะคะ คือแล้วรุ่นนี้เนี่ยจะมาไม่กี่ปีเองนะคะ ได้รับการตอบรับเยอะมากนะคะ มือสองลูกค้าบอกว่าเฮ้ยอยากได้กันเยอะมาก เพราะราคามันดีจริงนะคะ แล้วก็ออปชั่นมันจัดมาให้เยอะมากนะอ้อมี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะ แล้วก็การขับขี่ต่างๆ คือครบเลย มาดูนี่กล้องอย่าเพิ่งถอยนี่มานี่มานี่ อยากจะโชว์ โชว์อะไร เดี๋ยวก็มาโชว์อะไรอีกล่ะพี่ โชว์ทั้งวัน คู่มือไงยังไม่ได้ให้ดูเลย เดี๋ยวลูกค้าจะแบบ เฮ้ยคุณการ มันคือรถแบบเช่าหรือรถประมูลหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กุญแจสำรองครบสองชุดนะ เล่มทะเบียนก็ครบนะ ไม่มีหายนะ ไม่มีสูญหาย ครบไหม นี่คืออะไรลูกค้า book service สิจ๊ะอ่าและอยากรู้ไหมโอ้โห เข้าศูนย์ขนาดนี้เลยเหรอ เข้าศูนย์มาแบบตลอด นี่ลูกค้าดูเลย อันนี้รุ่นท็อปเบนซินนะคะ นี่ ดูแลดีไหมล่ะอ๋อและยังไม่ครบ อย่าเพิ่งถอย อ่า นี่เลยนะคะ ตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นั่นเองนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยเกรด A แน่นอน อ่ะ ดูห้องเครื่องไหม เดี๋ยวจะไม่ครบว่าเฮ้ยคันนี้มันสวยจริงๆนะจ๊ะ นี่เลยนะ วันนี้มาถ่ายแบบว่า อยากให้ลูกค้าเห็นทุกอย่างกันเลยดีกว่าเนาะ มาถ่ายเรียวๆให้ พอเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะลูกค้าสังเกตเห็นอะไรไหม มันค่อนข้างเงียบอ๋อถ้าถามการนะคะ เงียบเลย แล้วเสียงนะคะ ไม่มีแกกไม่มีอะไรเลย เพราะว่ารถได้รับการดูแลเข้าศูนย์นั่นเองนะคะ เครื่องนิ่งมาก นี่การสตาร์ทมานานมากเลยนะลูกค้า ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่นะ บอกเลยน่าใช้จริงเนาะเป็นการการก็แบบว่าอยากใช้อะเพราะราคามันลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวย นี่ ตรงโลโก้จะมีเรดาร์ cruise control ด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะ ไม่คุ้มยังไงไหว กับราคาที่ลงมาเยอะมากนะคะ และใครอยากรู้นะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อยากได้คันนี้รีบทักร้านไลออนคาร์มาเลย บอกเลยนะคะว่าคันนี้คุ้มค่าแก่การใช้งานอย่างแน่นอน